อ่าครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูการตัดงานนะครับ เมื่อมีงานจำนวนเยอะๆนะครับ ตัดโดยแผ่นพลาสติกนะครับ เป็นการลองตัดนะครับ จำนวนเยอะๆผมจะเอาน้ำมันนะครับ น้ำมันมาทา น้ำมันที่ผมทาเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ ย้ำว่าเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ อย่าใช้น้ำมันที่เป็นเชื้อเพลิงที่ว่าทำให้ไฟไหม้ได้นะครับ ผมจะทานะครับ ก่อนที่ผมจะ นำชิ้นงานมาวางนะครับ นะครับ แล้วก็จะนำชิ้นงานมาวาง ข้อดีคือ หนึ่งงานจะไม่ติดกับแผ่นที่เราลองตัดนะครับ สองจะไม่มีคราบไหม้นะครับ เมื่อเราวางไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะสั่งตัดได้เลยนะครับ ส่วนงานที่ได้นะครับนี่ครับเป็นชุดที่ผมตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นคราบน้ำมันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปเช็ดทำความสะอาดออกนะครับ เมื่อเราเช็ดทำความสะอาดออกแล้วนะครับ งานก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับจะเป็นคราบน้ำมันนะครับเป็นคราบน้ำมันมะพร้าวนะครับ เมื่อเราเช็ดทำความสะอาดออกนะครับ คราบไหม้จะไม่มีติดนะครับ คราบไหม้จะไม่ติด แล้วก็งานจะไม่ติดกับแผ่นที่เราลองตัดนะครับ เอาเทคนิคดีๆมาบอกครับ